ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Cat Tarot นะคะ และนี่คือดวงรายปีของชาวราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายนนะคะ ก็ดูได้ทั้งคนที่เกิดในราศีพฤษภเลย หรือว่าจะดูให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนหรือไม่ใช่เพื่อนก็ได้มาแอบดูแอบแอบแอบอัปเดตชีวิตของคนที่กำลังเล็งๆอยู่แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ขอแค่เกิดในวันที่ สิบห้า พฤษภาจนถึง สิบสี่ มิถุนายน ก็นับเป็นราศีพฤษภทั้งหมดเลยนะคะ โอเค ทั้งหมดที่เห็นตรงหน้านี้นะคะ ก็เป็นฐานดวงของชาวราศีพฤษภประจำปีนี้นะคะ เดี๋ยวเราไล่กันย้อนกันไปที่อดีตก่อนเลย อดีตที่ผ่านมาของชาวราศีพฤษภเนี่ยเป็นราชาถ้วยนะ ต้องบอกว่าช่วงที่ผ่านมาปีที่แล้วของพฤษภค่อนข้างที่จะมีความ เก็บเรื่องราวที่ไม่สบายใจเอาไว้ภายในใจไม่ค่อยบอกไปถึงคนรอบข้างนะคะ เพราะว่าเหมือนชาวพฤษภเองจะกลัวว่าเออคนข้างๆจะกังวลด้วยไหมจะเครียดหรือเปล่าหรือว่าจะมีความคิดยังไงคือคิดเยอะคิดเผื่อคนรอบข้างไปแล้วนะคะ ก็เหมือนชาวพฤษภค่อนข้างจะเป็นห่วงคนรอบข้างแหละอย่างที่บอกไปนะคะทำให้ คนรอบข้างรอบตัวของชาวพฤษภจากปีที่แล้วเนี่ยสอบผ่านนะคะ ก็คือได้ได้ก้าวเข้าสู่ปีนี้ของพฤษภจะแตกต่างจากชาวราศีเมษนะ ชาวราศีเมษปีที่แล้วคือตัดทิ้งเลย ก็คือแบบโอ้ยปวดหัวก็คือตัดตัดตัดทิ้งเลยนะคะ ปีแต่ว่าปีนี้ของพฤษภคือสอบผ่านกันทุกคนเลยนะนะคะ แล้วก็ในปีนี้นะคะ ตัวชาวราศีพฤษภเองพี่แมวมองว่ามีพัฒนาการที่ดีนะ เพราะว่าเนื่องจากปีที่แล้วอ่ะเป็นราชาถ้วยใช่ไหมมีความกังวลมีความเรื่องราวที่ไม่สบายใจ แล้วก็เลือกที่จะเก็บเก็บเอาไว้แต่ว่า เก็บแล้วเครียดอยู่คนเดียวค่ะ แต่ว่าปีนี้ชาวพฤษภอ่ะเป็นราชาไม้เท้าก็คือมีความแข็งแกร่งขึ้น แข็งแกร่งทั้งทางความคิดทางอารมณ์ทั้งการตานตัดสินใจหรือเรื่องราวต่างๆเองทั้งหมดนะคะ ชาวราศีพฤษภเป็นราชาไม้เท้าทำให้ในปีนี้เนี่ยอาจจะมีความแข็ง โพร่งออกไปบ้าง แล้วก็ระวังเรื่องของการมีปัญหากับบริวารนะคะ เพราะว่าจากปีที่แล้วอ่ะบริวารยังค่อนข้างที่จะไว้ใจแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวไปกับเราได้ แต่ว่าปีนี้เนี่ยอาจจะมีบางคนที่พอเราแข็งอ่ะเขาอาจจะไม่แฮปปี้กับเราอย่างนั้นก็เป็นไปได้ แต่ว่าพี่แมวยังมองว่าสถานการณ์โดยรวมของพฤษภเองอะค่ะค่อนข้างที่จะเป็นใจให้กับการตัดสินใจ แล้วก็การทำอะไรก็ตามแต่ของชาวราศีพฤษภนะ เพราะว่าด้วยการประกบหน้าของอ่าสองถ้วยนะคะ รู้สึกว่าอะไรหลายๆอย่างอ่ะมันค่อนข้างที่จะล้อไปกับความคิดการตัดสินใจอารมณ์หรือพื้นฐานของตัวชาวราศีพฤษภเอง ฉะนั้นน่ะเลยมองว่ายังเป็นกลุ่มน้อยค่ะ คนที่จะมีปัญหากับชาวราศีพฤษภแต่ว่า อืมสิ่งที่จะต้องเตือนเลยอะของพฤษภเองอะค่ะด้วยความที่พออะไรหลายๆอย่างมันเป็นใจมันเป็นไปตามที่คิดพูดอะไรก็ถูกเข้าทางเข้าที่ทั้งหมดอย่างนี้ใช่ไหมสิ่งที่พฤษภคิดเองอะค่ะสองถ้วย develop กลายเป็นเจ็ดถ้วยระวังเรื่องของการคิดที่มันอะไรมันพอมันเข้าที่เข้าทางมากมันกลายเป็นคิดเข้าข้างตัวเองหรืออาจจะประมาทเช่น คิดว่าเนี่ยแหละแบบนี้แหละเราทำได้แบบนี้แหละได้แน่นอนแต่สรุปคือมันไปไม่ถึงกับเป้าหมายที่เราวางเอาไว้นะคะแล้วด้วยเจ็ดถ้วยที่ประกบคู่กับ The Star ไม่ใช่ว่าไม่ถึงแล้วไม่ได้นะแต่ว่าไม่ถึงตามกำหนดการเช่นมองว่าภายในปีนี้จะทำแบบนี้แบบนี้ให้ได้แต่สรุปคือมันทำได้แค่ครึ่งทางหรืออะไรแบบนี้นะคะถามว่าสำเร็จไหมพี่แมวยังมองว่ายังมีโอกาสสำเร็จเพราะว่าการประกบของ The Star พูดถึงเรื่องของความสำเร็จในอนาคตนั่นหมายความว่าอาจจะไม่ทันค่ะแต่ว่าขอให้แบบ postpone เลื่อนออกไปก่อนอะไรแบบนี้นะคะคราวนี้มาดูกันที่ตัวอุปสรรคของชาวราศีพฤษภเองอ่ะกลับกลายเป็นเป็น The Hierophant ค่ะที่เป็นอุปสรรคนะคะฉะนั้นนะปีนี้หนึ่งเลยถ้าจะแก้เรื่องตัวอุปสรรคอะค่ะอยากให้อาจจะทำบุญกับทางศาสนาหน่อยเพราะ The Hierophant เนี่ยเป็นไพ่ของสังฆราชก็คือไพ่พระนะคะอันนี้ในแง่ของสายมูนะอีกอีกเวหนึ่งค่ะสำหรับใครที่ไม่ใช่สายมูจัดๆอะถ้าจะเอาความหมายของ The Hierophant ที่อยู่ในตำแหน่งอุปสรรคจริงๆอะก็ต้องบอกว่าการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่การทำงานที่เกี่ยวข้องกับราชการก็ได้บางคนปีนี้อยากจะสอบราชการอาจจะไม่ใช่จังหวะดีสักเท่าไหร่นะคะแล้วก็ การทำงานที่มันเป็นระบบระเบียบเช่นติดต่อราชการอย่างที่บอกไปนะคะมันมีแบบแผนมันมีทำนองคอมทำของมันอะแล้วเราจะรู้สึกว่ามันช้ามันไม่ได้ดั่งใจหรืออะไรทำนองเนี้ยค่ะนะคะต้องระวังเรื่องของความใจร้อนนะแล้วก็การพูดโพล่งออกไปแบบนี้นะคะอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้นะหรือว่ามันอาจจะทำให้ทุกอย่างมันแบบมันมันเสียหายได้จากความใจร้อนแล้วการพูดโพล่งพล่างของเราออกไปนะคะแต่อย่างที่บอกไปนะว่ายังไงก็แล้วแต่ค่ะ ปีนี้ราศีพฤษภอะใจเย็นๆค่อนข้างที่จะไปได้ดีนะเพราะว่ามี The Star ในฐานดวงสรุปนะคะมาเดี๋ยวพี่แมวดูเรื่องของ การงานเจาะเข้าไปให้อีกทีหนึ่งดีกว่านะว่าการงานของตัวของพฤษภเองเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ การงานของชาวราศีพฤษภนะคะปีนี้เรื่องของการงานเนี่ยนำมาด้วยห้าไม้เท้าเลยนี่ไงอย่างที่พี่แมวบอกนะคะว่าอ่าระวังเรื่องของ อ่าการเสนอความคิดเห็นในการทำงานกันอาจจะมีคนเห็นต่างเห็นแย้งนะคะแต่ว่าพี่แมวมองว่า อ่ารับมือให้ดีค่ะก็คือเห็นต่างเห็นแย้งอ่ะแต่ความที่ปีนี้เราค่อนข้างจะแข็งแล้วเราอาจจะพูดจาแบบเฉียบคมเกินไป อ่าพูดตรงก็ดีค่ะ แต่ว่าระวังเรื่องของการตรงเกินไปมันอาจจะทิ่มแทงความรู้สึกของเขาได้นะคะ แล้วก็มันกลายเป็นว่าความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันหรืออะไรที่มันไม่ตรงกันอ่ะเขาจะไม่ได้แสดงออกมาทีเดียวค่ะว่าไม่ชอบใจหรือไม่โอเคหรืออะไร แต่ว่าเลือกที่จะเก็บนิ่งเอาไว้เก็บเงียบเอาไว้อย่างเงี้ยแล้วมันอาจจะกลายเป็นว่าความร่วมมือในการทำงานปีนี้จะได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เรื่องของการโยกย้ายงานนะใครที่ถามหาการโยกย้ายงานนะคะ ชาวพฤษภการโยกย้ายงานในปีนี้ยังเป็นสามดาบอยู่นะคะสามดาบแปดดาบพี่แมวมองว่าจังหวะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ เว้นเสียแต่ว่าถ้าออกมาเป็นฟรีแลนซ์ไปก่อนอะไรแบบนี้ได้ค่ะ อาจจะได้รับงานส่งต่อจาก connection จากเพื่อนจากคนเก่าๆที่อย่างที่พี่แมวบอกไปว่าอ่าสอบผ่านจากปีที่แล้วเราก็ก้าวเข้ามาสู่ในปีนี้ยังได้งานจากจากคนเก่าๆแบบนั้นอยู่ แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องของการออกเพื่อที่จะไปที่ใหม่เพื่อจะไปต่อเลยอาจจะไม่ไม่ใช่จังหวะที่ดี แล้วก็อาจจะไม่ได้งานที่ถูกใจหรือเป็นไปตามสิ่งที่เราต้องการจริงๆนะคะ คราวนี้ ในแง่ของการอยู่ที่เดิมเราถามหาเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือการเติบโตในหน้าที่การงานที่เดิมอ่ะพี่แมวมองว่ามันดีกว่ามันชัดเจนกว่านะคะ เด็กถือเหรียญนะห้าถ้วยค่ะเจ็ดเหรียญนะคะ แล้วก็เด็กถือถ้วยอาจจะถ้าเทียบกันกับการย้ายงานไปเลยอ่ะอ่าอยู่ที่เดิมดีกว่า แต่เรื่องการเติบโตอาจจะไม่ได้เร็ว ถูกใจเราในปีนี้ ปีนี้เหมือนพฤษภใจร้อนนะ ค่อนข้างที่จะใจร้อนอยากได้อะไรเร็วๆไวๆแบบนั้นนะ แต่ว่านั่นแหละก็คือถ้า work ที่สุดเลยอะค่ะ ก็คือการเป็นฟรีแลนซ์นะคะ หรือว่าออกมารับงานเองจาก connection เพื่อนฝูงพี่น้องนะ หรือว่ายังอยู่ที่เดิมไปก่อน ก็ดูจะดีกว่าที่จะออกมาแบบหางานใหม่นะคะ คราวนี้เรื่องของการเงินนะคะ สุขภาพภาพรวมการเงินของ ชาวพฤษภปีนี้นะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะ การเงินปีนี้นะคะ มีเรื่องของการคิดที่จะลงทุนอะไรบางอย่างนะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เฉียบแหลมขนาดนั้นว่าจะยังไงดีนะคะ พยายามคิดดีๆ แต่ว่าทิศทางอะค่ะ ไปได้นะ สามารถลงทุนได้ค่ะ อาจจะมีความลังเลใจหรืออาจจะเป็นมือสมัครเล่นในการลงทุนทำอะไรสักอย่างหนึ่งทำได้ค่ะ ศึกษาหาข้อมูลดีๆ ไม่น่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เรื่องของการร่วมหุ้นหรืออะไรแบบนี้ การทำงานร่วมกับบริวารร่วมหุ้นกันหรืออะไรแบบเนี้ยอาจจะ แนะนำทำคนเดียวดีกว่านะคะห้าเหรียญกับเก้าถ้วยเนี่ยอ่าเดี๋ยวจะเขาจะทำแบบเหมือนหุ้นส่วนอาจจะทำงานไม่ได้ดั่งใจเราสักเท่าไหร่ทำคนเดียวดีกว่าค่ะฉายเดี่ยวค่อนข้างที่จะดีกว่านะคะ มาต่อกันที่สุขภาพของชาวราศีพฤษภนะ ปีนี้นะคะ สุขภาพชาวราศีพฤษภเป็น The Sun เลยถือว่าโอเคดีนะสำหรับสุขภาพที่เป็น The Sun นะคะ The Sun ห้าดาบสิบดาบแล้วก็สองดาบอ้าวว่าจะดีจะดีแต่ว่ากลายเป็นแบบนี้แหละอ่ะโอเค สิ่งที่ต้องเตือนนะคะเกี่ยวกับสุขภาพของชาวราศีพฤษภก็คือเรื่องของความเครียด การทำงานหนักไม่ได้พักผ่อนเลยหรือพักผ่อนน้อยหรืออะไรแบบนี้นะคะ ถ้า ถ้าพูดถึงก็คือเหมือนฤทธิ์ร้อนในร่างกายค่อนข้างที่จะเยอะนะพยายามที่จะพักผ่อนแล้วก็ balance balance ดื่มน้ำเยอะๆเออใช้คำนี้แล้วกันดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็ในช่วงเมษานะคะเมษาพฤษภาช่วงหน้าร้อนพยายามอย่าอยู่ที่ร้อนนะคะระวังเรื่องของการเป็นร้อนในหรือว่าการป่วยจากฤทธิ์ร้อนเป็นไข้แดดหรืออะไรทำนองนี้ด้วยนะคะ อ่ะสุดท้ายเลยหัวข้อที่ทุกคนรอคอยนะคะในเรื่องของโชคลาภเนาะชาวราศีพฤษภนะคะกับโชคลาภประจำปีนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะ โชคลาภปีนี้นะมาเป็นแปดถ้วยเลยนะคะจะเรียกว่ายังไงล่ะอาจจะไม่ได้เด่นหรือว่าไม่ใช่สายแบบสายเสี่ยงโชคขนาดนั้นก็ได้นะแต่ว่าโชคลาภมาในลักษณะของการถัวถัวกันไปในชีวิตค่ะสำหรับพฤษภปีนี้นะคะก็อาจจะไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นแต่ว่าเป็นจังหวะชีวิตที่ค่อนข้างดีค่ะขออะไรวางแผนอะไรค่อนข้างที่จะได้ดั่งใจเหมือนโชคลาภจะมาในเวนี้ซะมากกว่านะคะสำหรับชาวราศีพฤษภแต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเลยอาจจะไม่โดดเด่นนะขอเป็นเรื่องของการใช้แต้มบุญสำหรับการจัดการชีวิตหรือว่าการทำงานดีกว่านะคะโอเคเดี๋ยวพี่แมวขอไพ่นะคะจากไพ่ Oracle ให้เนาะว่าขอคำแนะนำหรือว่าสิ่งที่ไพ่อยากบอกบอกอะไรกับชาวราศีพฤษภหน่อยนะว่าในปีนี้เนี่ยอยากเตือนหรืออยากบอกอะไรกับเราบ้างนะคะ โอเคได้เป็นไพ่ใบนี้นะคะ Grief นะคะอืมพูดถึงเรื่องของการยอมรับในความรู้สึกจริงๆอะค่ะพี่แมวมองว่าเป็นเรื่องของการพูดต่อต่อเรื่องมาจากช่วงปีที่แล้วมากกว่านะจากปีที่แล้วที่เราเลือกที่จะเก็บความรู้สึกเก็บอารมณ์ต่างๆเอาไว้อะค่ะปีนี้มันเลยกลายเป็นว่าเราค่อนข้างที่จะมีความแข็งในตัวสูงเลยนะคะคราวนี้ไพ่กรีฟอะค่ะพูดออกมาที่พูดถึงเรื่องของการ การยอมรับในความรู้สึกหรือความหนักใจหรือความลำบากทางอารมณ์นะว่าให้เรียนรู้แล้วก็ก้าวออกมาไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ใช่การปล่อยวางนะคะแต่มันหมายถึงว่าการยอมรับในความเศร้าของตัวเองยอมรับว่าเรารู้สึกอะไรยอมรับว่าเราเป็นอะไร หาเหตุผลทำความเข้าใจแล้วก็มูฟต่อไปอะค่ะมันจะทำให้เราอะเป็นเป็นมนุษย์ที่กลมกล่อมยิ่งขึ้นหมายถึงว่า หมายถึงว่าไม่ไม่ต้องเก็บกดอะค่ะไม่ไม่ใช่เรื่องผิดที่เราจะเศร้าแล้วก็ไม่ใช่เรื่องร้ายที่เราจะโกรธแต่ว่าถ้าเราเจอเหตุผลแล้วอะค่ะเราก็แค่ move ต่อไปว่าโอเคนี่มันคือเหตุผลนี้อ๋อโอเคเรากดได้นี่โอเคไปต่อแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะหาหาตรงกลางเจอเพราะว่าตอนนี้พี่แมวมองว่า อ่าพฤษภดีขึ้นกว่าปีที่แล้วนะในเรื่องของการแสดงอารมณ์ในเรื่องของการยอมรับปัญหาและรับความโกรธหรือไม่ไม่เก็บกดเรื่องของความเครียดแต่ว่ามันออกมาเป็นเชิงว่าเราแข็งแกร่งอะแต่มันแข็งเกินไปอะเธอหรืออะไรอย่างนี้แล้วมันจะมันจะทำให้แบบ จากคนที่เคยน่ารักอะค่ะ มันจะไม่น่ารัก แต่ซึ่งจริงๆอะเราสามารถเป็นคนน่ารักโดยที่เราไม่ต้องทำร้ายตัวเองทำร้ายความรู้สึกตัวเองได้นะเนาะยังไงปีนี้ก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ ขอให้เป็นปีของการเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองจากภายในสู่ภายนอกเนาะเพราะว่าเรามีไพ่ The Star ด้วยนะคะ อยู่ในตำแหน่งสรุปก็อ่ะขอวางไว้ที่ตัวตนเลยนะ ขอให้ The Star นะคะ เป็นไพ่ของการ healing การรักษารักษาจากภายในสู่ภายนอก รักษาจิตใจรักษา energy พลังนะคะ แล้วก็ให้สร้างความสำเร็จในอนาคตให้กับชาวพฤษภทุกคนด้วยนะคะ ก็ถ้าจะบอกว่าเออชาวพฤษภแบบเห็นด้วยพิมพ์เก้าเก้าอะไรอย่างนี้มันก็แบบก็ตลกเนาะแต่ว่ายังไงก็ขอกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ ใครฟังมาถึงตรงนี้ก็ใครที่ฟังถึงคำอวยพรแล้วนะคะ ก็กดไลค์หรือว่ากดอะไรก็ได้ส่งกำลังใจมาหน่อยบอกให้รู้หน่อยนะว่าฟังถึงจบแล้วอยากรู้จังเลยว่าคนฟังกันจบหรือเปล่านะคะ ยังไงก็ฝากติดตาม The Cat Tarot ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยแล้วก็เดือนหน้าจะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆนะหรืออยากให้ทำคลิปอะไรอ่ะก็บอกได้นะคะ เดี๋ยวทำให้เลยเสริมให้ถึงทุกเดือนเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ